สวัสดีคนไทยหัวใจลิซ่าทุกท่านครับตอนนี้ไอจีของน้องลิซ่าแตะ67ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณ8โมงเช้าของไทยวันนี้ขึ้นเป็นอันดับที่46ของโลกแซงเจ้าของสถิติเดิมอย่าง Snoopy Dog และกำลังตามหลัง Wonder Woman มาติดๆซึ่ง10อันดับแรกของโลกก็ลายชื่อตามนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอนันโดเมสซี่จัสตินบีเบอร์บิยอนเซ่คิมคาเดเชียนน้องลิซ่าเนี่ยแหละครับเป็นหนึ่งเดียวนะฮะมีธงไทยโบกสะบัดอย่างชัดเจนถือว่าเป็นหน้าตาให้กับประเทศไทยมากจริงๆโดยคาดว่าภายในสิ้นปีนี้ยังไงน ลิซ่าก็น่าจะขึ้นสู่อันดับที่45ของโลกไม่ยากครับแซงวอนเดอร์วูแมนนักแสดงสาวอย่างแกลกระดดนะฮะสัญชาติอิสราเอลเพราะว่า i อจีน้องลิซ่าเนี่ยเฉลี่ยขึ้นถึงวันละ1 0 0 0 0แสนคนเลยทีเดียวอย่าง9วันที่ผ่านมาไปอเมริการอบนี้ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง1ล้านคนด้วยกันครับฟังดูตัวเลข67ล้านคนอาจจะดูเป็นตัวเลขเฉยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดมาเทียบกับประชากรประเทศต่างๆแล้วจะเห็นว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับอย่างประเทศเวียดนามนะครับมีประชากร100ล้านคนประเทศไทยประมาณ70ล้านานมเลลเซียประมาาณ30้น ขณะที่เกาหลีใต้ยอยู่ที่52ล้านนะครับเพราะฉะนั้นประชากรที่ติดตามน้องลิซ่ามีเยอะกว่าประชากรเกาหลีใต้แล้วก็เกือบเทียบเท่าประชากรประเทศไทยแล้วครับเรียกว่าเป็นประเทศลิซ่าเลยก็ว่าได้สมฉายากับควีนออฟเคป๊อปที่เราไม่ได้ตั้งเองแต่อย่างใดนะฮะล่าสุดทางส p o t i f y ยเขามาเรียกแบบนี้เลยเพราะว่ายอดสตรีมน้องลิซ่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเคป๊อปโดยยอดสตรีมรวมเพลงนี้ก็มากกว่า200ล้านคลังเข้าไปแล้วได้อันดับ2-5เนี่ยก็จะเป็นวงเทวายกับ BTS เป็นหลััััักนนนะะครรรบบส่่วยงไมติดดอเพา ตอนนี้ไม่มีการปล่อยเพลงใหม่ออกมานั่นเอง ปีนี้ไม่แน่ใจว่า Black พิ้งปล่อยเพลงใหม่หรือ,อยังนะถ้าไม่นับโซโล่ของโรเซ่กับลิซ่านานจนเราลืมไปหมดแล้วโดยสัญญาของพวกเขาก็เหลืออยู่ไม่เกิน2ปีเท่านั้นนะครับจะสิ้นสุดลงในปี2023ก็อาจจะปล่อยได้อีกไม่กี่อัลบั้มเท่านั้นเต็มที่อาจจะ3 4อัลบั้มเท่านั้นส่วนโซโล่ก็อาจจะได้เห็นของพี่จีซูเป็นคนสุดท้ายครับไม่รู้จะทันโซโล่ของลิซ่าอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าในกรณีที่สุดท้ายไม่ต่อสัญญากับค่าย y ายจนะแถมหลังๆทาง YG ก็เริ่มมีการโปรโมทศิลปิิินนหหญงงงกกลุ่ล่่่่่มมะแแ้้้วววดยยสตไง็เชือาาา YG ป จะผลักดันวงแบล็คพิงและน้องลิซ่าอย่างเต็มที่แน่นอนพอเรียกได้ว่ากาลังสร้างรายได้มหาศาลเป็นกอบเป็นกำรรจริงๆครับยืนยันโดยทางแพ n ดอล่าแพลตฟอร์มสตรีมยักษ์ใหญ่ของอเมริกานะครับมีผู้ใช้งานกว่า50ล้านคนก็เลือกให้น้องลิซ่าเป็นศิลปินที่น่าจับตามองที่สุดในปี2022ด้วยใน10อันดับแรกเพราะฉะนั้นปี2022ก็น่าจะยังคงเป็นปีทองของค่าย YG ที่มีน้องลิซ่าอยู่ใต้สังกัดนั่นเองซึ่งทางค่ายก็น่าจะคงพยายามผลักดันผลงานใหม่ออกมาเต็มที่แหละคร ก็ยังมีการพูดจาทักทายกับแฟนคลับอย่างน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆนะฮะโดยเฉพาะเมื่อมีแฟนคลับชาวไทยไปต้อนรับที่สนามบินน้องลิซ่าก็ยังคงเป็นห่วงแล้วก็ถามด้วยว่าพี่เขาหนาวไหมแต่หลายคนก็บ่นเสียดายเหมือนกันนะครับว่าอยากเห็นเจนนี่กับลิซ่าที่สนามบินเพราะเจนนี่เมื่อเช้านะฮะกับมาถึงเกาหลีใต้ที่สนามบินอินชอนไปที่เรียบร้อยแล้วโดยก็มาถึงเช้าตรู่เลยทีเดียว มีนักข่าวมารอต้อนรับอย่างอบอุ่นหรือบางทีอาจจะดูอบอุ่นมากเกินไปหรือเปล่าพอตรวจคนเข้าเมืองเสร็จเรียบร้อยเจนนี่ก็เตรียมตัวเลยแหละใส่มวกก้มหน้ามิดชิดเอามือปิดหน้าปิดตาหลบแสงแฟลชเต็มที่ครับโดยมีการประมาณ5้าคนปกป้องเธออยู่เห็นเจนนี่โบกมือด้วยนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทักทายแฟนคลับหรือบอกว่าให้หยุดถ่ายได้แล้วจนสุดท้ายเจนนี่ก็ทนไม่ไหวจริงๆครับต้องเอาทูตสีขาวขึ้นมาคุมหัวแฟนคลับหลายคนบอกว่าพอถึงจังหวะนี้นักข่าวน่าจะหยุดถ่ายแต่ก็แน่นอนหรอครับเป็นอาชีพของพวกเขาก็ไม่หยุดอยู่แล้ว โดยเคสของเจนนี่เขาก็จะเป็นโรคแพนิคตกใจง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นพลุแฟดถุงพลาสติกรวมถึงเม่แคร์ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยมีอาการแบบนี้นั่นเองอาจจะเป็นสิ่งที่นักข่าวต้องระวังมากขึ้นกับศิลปินบางคนนี่ถ้าได้ลงเครื่องพร้อมกับลิซานะครับอยากเห็นโมเมนต์โอบไหลปกป้องรุ่นพี่เหลือเกินคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับรวบรวมเรื่องราวของสี่สาวมาไว้อีกเช่นเคยสําหรับคะแนนโหวตน้องลิซ่าตอนนี้ในงานมาม่านะครับเหมือนกําลังจะโดนแซงขึ้นไปตอนนี้เธออยู่อันดับที่5แต่คะแนนใกล้กับอันดับ6เหลือเกิน ใครมีเวลาว่างก็พอไปโหวตให้น้องลิซ่ากันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดตดตามให้หน่อยขอบคุณครับ